สวัสดีครับ ผมเบียวอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็มาหาสับหน่อไม้ครับ หลังจากที่บ่ได้สับมาหลายอาทิตย์ จักมื้อรึแม่ อาทิตย์หนึ่งครับ เบิ่งดูครับหน่อไม้ขึ้นเต็มเลยครับ เบิ่งลำนี้ครับบาดนี้ ปวดหน่อนี่บักยาวนะครับ แตะกอนี่กอเดียวกับพอแห้งแล้วครับ ซุมน้อยน้อยบ่เอา โอ้มีแต่หน่อยาวๆเลยครับ <laughs> อันข้างแม่ก็แม่นตินะ
บ่พื้นเฮาสับบ่าสองมื้อ
อ๋อ ปกติสองมื้อสับเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าอันนี้ผมมีเวลาอาทิตย์หนึ่งจึงได้มาสับ โอ้เบิ่งหน่อดูครับ โอ้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้เนาะ ไปครับติดตามกันเบิ่ง อันนี้ไผ่เลี้ยงครับ ปลูกเองครับ ทางนี้ที่จริงก็มีกอไผ่ครับ แต่ว่าผมตัดออก <laughs> ความมึน โอ้หน่อทางในแหมป๊าดโยนมาเบิ่งดูล่ะแม่ มันใส่ได้เบิดบ่นี่
อ่ะถือเอา
ป๊าดครับเบิ่งหน่อนี่ครับ โอ้แบตเบิดบาดนี่ โอ้หลายหน่อดีครับ น้อยๆแน่ๆนี่ก็แม่นนะครับ แต่ว่าให้อีกจะประมาณสองมื้อก็สิได้สับแล้วครับ เทิงฝนก็ตกนำครับ เอาไว้หั้นล่ะแม่เดี๋ยวเก็บ ทางข้างก็ปลูกข่าปลูกผักแซมไว้ครับ ผักสวนครัวนะครับ ต้นต้นข่าเด้อครับ อันนี้ก็ต้นนั้น ต้นหยังก่อนนี่
ดินฟ้าภาษาบ้านเรา
ต้นบักลิ้นฟ้าว่าซั้นครับ นี่ต้นนี้ อันนี้บ่ได้ปลูกแล้วครับ มันเกิดเองครับ ธรรมชาติ ต้นลิ้นฟ้าว่าซั้น
ตื่น
ภาษาไทยเอิ้นหยังบุ หลายอีหลีครับ หน่อไม้ ฝนตกใหม่นี่ ออกดีครับ ดีบ่ดีย่างไปเห็นเห็ดพร้อมเดะครับ หึ หาเห็ดบ่ <laughs> จักแหล้ว ฝนตกตกสิมีแต่เห็ดเท่านั้นแหล้วสิออก ครับผม ตอนนี้ก็ได้เต็มสอบปุ๋ยหนึ่งแล้วครับ มีแต่หน่อยยาวๆครับ หน่อยาวก็ได้ไปเกลี่ยนออกคือเก่าครับ เพราะว่าไอ้ที่ที่เราสับหน่อยาวนี่ก็คือบ่อยากให้มันขึ้น ขึ้น ขึ้นโคน บ่ซั้นเที่ยหน้าเราสิบ่สามารถสิมาสับได้ครับ มันสิแตกกอออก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 เรื่อยเรื่อย ถ้าเราบ่มาสับ ถ้าเราบ่สับไอ้เอาแบบยาวยาวจั่งซี้ เราจั่งไปเกลี่ยนเอาครับ ห่าลางคนก็ว่า เอ้า คือ คือทรงสับไอ้ยาวแท้มันสิกินได้เบิดบ่ มันก็กินได้บ่เบิดดอกครับ แต่ว่าสับออกนะครับ มื้อนี้ก็ได้หลายเติบแล้วครับ จักสิแบกออกจากป่าไผ่จั่งใดบาดนี้ ดูครับ ทางออกก็อยู่ไกลไกลพู้นนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ อีสานBAN BAN ก็พามาหาสับหน่อไม้ครับ แต่ว่าบ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าเดะครับนี่ <laughs> หน่อไม้ไผ่เลี้ยงปลูกเองครับ เดี๋ยวต้องจักหน่อยหาเวลาว่างว่างชวนแม่เลาลงไปหาหน่อไม้ไผ่ป่าเบิ่งครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ